หกสาม ถึงขอนแก่นได้แต้ม
การท่าบึงได้เสิร์ฟครับแต้มตอนนี้ตามแล้วครับสามเจ็ด
สาม เจ็ด
ยกมาชงอีกทีหนึ่งครับ โอ้โหลูกนี้เรียกว่าฟาดลงไปไม่เหลือเลยครับ
ถึงขอนแก่นได้แต้ม
เป็นเสิร์ฟ พัฒนพงษ์เสิร์ฟครับลูกนี้ครับ หลังคอร์ด
แปดสาม
แปดขยับเป็นแปดสามปั่นไปแล้วครับลูกนี้ชงขึ้นมาทีหนึ่งยังได้หรือเปล่ายกขึ้นมาลูกนี้ว่าไงตกแก่ไปเอายังได้อยู่ครับโอ้โหครับชงคืนไปลูกนี้คืนทันทีโอ้โห
สนามครับ ในเซตที่สาม ครับส่ง
ครับ
ถึงขอนแก่นได้แต้ม
สถานการณ์เรียกว่า มันยากครับแต่ก็สามารถแก้ไขไปได้
ศูนย์ศูนย์
โอ้โหครับ แต่ขยับหนีแล้วเป็นเก้าแล้วครับนี่ ส่วนในสนามสองนี่เป็นเซตที่สามครับ
สาม เก้า
ชงขึ้นมาอีกแล้วลูกนี้ว่ายังไง
ทีมขอนแก่นได้แต้ม
ส่วนมีคนมาถามทีมสมิงขาวน้ำลานะครับไม่ต้องถามครับ
หนึ่งศูนย์
สิบ
ไปแล้วครับ
สาม
ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
การท่าบึงได้แต้ม
ตัวแทนได้แต้ม
โดยเฉพาะเซตสุดท้ายนี่ได้สี่แต้มพอดี
สี่สิบ
โอ้โหขึ้นแต่ละทีครับเนี่ยครับ
ทีมขอนแก่นได้แต้ม
สูงครับนี่
ศูนย์สอง
แต้มขยับหนีไปห่างแล้วครับ
การแข่งขันได้แต้ม
สิบเอ็ดสี่
ได้เสิร์ฟครับ ผ่านไปถึงขอนแก่น ชงมาอีกทีหนึ่งขึ้นมีการท่าบึงแม่ลูกนี้ไม่ข้าม
ทีมขอนแก่นได้แต้ม
สวัสดีทุกคนเข้ามารับชมด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่อบจขอนแก่นคัพครั้งที่หนึ่งค่ะ
ประจำที่ครับ
ทางฝั่งเสื้อสีแดงนะคะ ชื่อทีมถึงขอนแก่น
สี่
พบกับเสื้อสีชมพู
สิบสอง
สองหนึ่ง
ชื่อทีมการท่าบึงค่ะ
ผ่านมาครับยกทีหนึ่งอีกทีครับเล่นเองครับโอ้โหเจ้าโน้ตครับเนี่ย
ทีมขอนแก่นได้แต้ม
ลูกนี้เรียกว่ากินเองชงเองเป็นผู้รับเหมาเหมาเหมาเองครับ
น้องแพรสนับที่ครับเสียงเรียนครับกำลังรับชมอยู่สวัสดีพี่สุร
แกบอกมันไส้เล่นเองดีกว่าว่างั้นครับสามจังหวะครับ
เปลี่ยน
ขึ้น
ศักดิ์ด้วย
ส่ง
เองครับ
ค่ะ
ในตำแหน่งทีมชาติก็เป็นมือชงนะครับ ชงอย่างเดียวก็ไม่ได้ดื่ม
สิบสามสี่
สองเท่า
สิบสามต่อสี่ค่ะ
การท่าบึงได้แต้ม
อ่า
สอแสงธรรมได้แต้ม
ห้าสิบสาม
ส่งขึ้นมาอีกทีหนึ่งครับลูกนี้ขึ้นที่ถึงขอนแก่นมามันไกลสุดเอื้อมแล้วครับ
ถึงขอนแก่นได้แต้ม
แต้มขยับเป็นอีกแต้มเดียวเกมแล้ว
ชิงวันที่หนึ่ง
แต้มเดียวเกม
สองสาม
อีกแต้มเดียว
สิบสี่ห้า
สิบสี่ต่อห้า
ผ่านไปแล้วครับยกทีหนึ่ง ในสนามหนึ่งนะครับนี่ขึ้นมาการท่าบึงมาไม่ข้ามครับ
สอแสงธรรมได้แต้ม
ถึงขอนแก่นได้แต้มสิบห้าห้าเกม
เซตแรกครับ
เปลี่ยนแดนครับ
เป็นทีมถึงขอนแก่นครับชนะ ไปด้วยสกอร์ สิบห้าหกนะครับ เปลี่ยนแดนครับ ส่วนสนามสองนี่เป็นเซตที่สามนะครับเป็นเซตตัดสิน ต่อแสงพันธ์กับศิลา
สี่สอง
เซตที่หนึ่ง ถึงขอนแก่นชนะสิบห้า ห้าเวลาพักครับ
ออก สอแสงธรรมได้แต้ม สองห้า สอแสงธรรมได้แต้ม
หมดเวลาพักครับ
หกสอง
เซตที่สอง ถึงขอนแก่นเปิด
สองครับปั่นไปแล้วครับ
ลงสนามครับ
ยกขึ้นมา
โยธาได้แต้ม
พร้อม
มาดูเซตที่สองในสนามหนึ่งนะครับ
เริ่ม ศูนย์ศูนย์
พัฒนพงศ์เป็นผู้เสิร์ฟ มาแล้วครับลูกนี้ ยกขึ้นมาการท่าบึงขึ้นทันทีโอ้โหลูกนี้ครับ
การท่าบึงได้แต้ม
ติดเน็ตลงครับ
สวัสดีค่ะ
ส่วนสนามสองนี่แต้มเบียดกันเลยนะครับ
หนึ่ง ศูนย์
ผ่านมา ซุปเปอร์แม็กยกขึ้นทีนึงขึ้นทันทีเหมือนกันยังได้อยู่ลูกนี้ว่าไงเอาอีกทีครับ ขึ้นทันทีเอาติดบล็อกทันหรือเปล่ายังไล่ตะกร้อได้อยู่โอ้โหแก้คืนมาครับสุดยอดครับลูกนี้ครับ
สุพรรณได้แต้ม
แหม นี่นะครับ ตะกร้อ double ต้องแบบนี้ครับ ไม่มีอะไรแน่นอนครับตราบใดที่ตะกร้อยังไม่ตกพื้น
ทีมขอนแก่นได้แต้ม
ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนครับ
อยู่ครับแข่งตะกร้อผู้ช่วยปอสองพันเวลานอก
หนึ่งสอง
หนึ่งต่อสองค่ะ
โอ้โหครับ สนามหนึ่งครับหมายเลขเก้านี่ก็ฟาดแต่ละทีนี่ หายวับไปกับตาเลยครับ วันนี้ยังเป็นรอบรองนะครับรอบแปดรอบรองไอ้รอบแปดนะครับพรุ่งนี้จะเป็นรอบรองรอบชิงนะครับ พรุ่งนี้วันสุดท้าย เราจัดสามวันครับศุกร์เสาร์อาทิตย์
ทีมขอนแก่นได้แต้ม
หมดเวลานอกครับลงสนาม
หนึ่งสี่
หกสี่
ทีมขอนแก่นได้แต้ม
หมายเลขเก้านี่ฉายาแกคือกล้วยท่วมโลกเหมือนกันครับ
เปลี่ยนหมายได้แต้ม
ก็ด้วยการแกขึ้นสูงนะครับเลยโลกเลย หมายเลขเก้านี่ครับ นี่ก็ เรียกติดทีมชาติเหมือนกันครับนี่หมายเลขเก้าที่เสิร์ฟอยู่นี่ครับในสนามหนึ่งกล้วยท่วมโลก ยกขึ้นมา
ห้าหก
แก้ไขไปครับขึ้นแล้วลูกนี้มาเจ้ารถขึ้นยังเหยียบเลยครับโอ้โห
ปอสองพันได้แต้ม
ไม่มีเฉพาะ ฟาดหลังเท้าอย่างเดียวครับลูกเหยียบก็มี
สวัสดีค่ะที่สุด
หนึ่งหก
เสียงเรือ
เจ็ดห้า
การท่าบึงได้แต้ม
ปอสองพันได้แต้ม เส้นหลังครับเปลี่ยนแดน
สวัสดีทุกท่านที่ชม
หกสอง
อันนี้เป็นการ
การท่าบึงได้แต้ม
ประจำที่ครับ
วันวาเลนไทน์ไปก๋วยเตี๋ยวทั้งวันเลย จะจะ ขายก๋วยเตี๋ยวนี่แหละค่ะสนามอยู่ตรงไหนครับ
โอ้โหนี่ในสนามสองนี่เรียกว่า
ห้าแปด
สนามอยู่ที่
เบียดกันเลยครับนี่
อบจ. ขอนแก่นเลย
แปดหกมั้งครับนี่ ศิลากับ ปอแสงพันธุ์
โกธาได้แต้ม
โกธานะครับไม่ใช่ศิลาโกธา ศิลาโกธาครับอยู่นี่แหละครับอยู่แถวทางค่ายศรีพัชรินทร์
แปดหก
แปดหกครับ ปอแสงพันยังนำอยู่โกธาตั้งขึ้นมาขึ้นทันทีเหมือนกันโอ้โห
โกธาได้แต้ม
ล้มครับ โอ้โหนี่ครับแกขึ้นครับ
ค่ะตำรวจตระเวนชายแดน
ต้องฟิตนะครับตะกร้อนี่โดยเฉพาะตะกร้อ ดับเบิลนี่ครับต้องไล่ลูกนะครับแล้วขึ้นแต่ละทีนี่ใช้แรงเยอะ
เจ็ดแปด
คุณไม่ใช่คนของแก่น ตัวของคน
ออกปอแสงพันได้แต้ม
มีคนมาบ้างครับแบบนี่เลย ก็ ช่วยช่วยช่วย ที่เป็นแบบ ทางฝั่งเสื้อสีแดง แล้วก็ที่แน่ๆที่มีมาอยู่คู่นึงนะคะก็คือ
เก้าเจ็ด
หนุ่มขอนบ้าง คุณกัน
เก้าเจ็ดครับในสนามสองเซตที่สามนะครับ โกธา ปอแสงพันยกแล้วครับลูกนี้ขึ้นทันที
โกธาได้แต้ม
โอ้โหติดบล็อกครับ เอาละครับ ไล่มาเรียกว่า หายใจรดต้นคอนะครับแปดเก้า
ขอบคุณที่เข้ามารับชมแต่ตอนนี้เป็นการแข่งขัน
ส่วนสนามหนึ่งนี่น่าจะไป ห้าเก้ามั้งครับนี่
เก้าห้า
แปดเก้า
เก้าครับโกธาได้เสิร์ฟในสนามสอง
ถ้าดูคู่มันมีทั้งหมดสิบคู่
โอ้โหนี่ครับ
โกธาได้แต้ม
กล้วยท่วมโลกครับโอ้โหขึ้นแต่ละทีเนี่ยต้องยกมือขอโทษเลย ขึ้นโหดเหลือเกิน
ประจำที่ครับ เก้าเท่า โกธาได้แต้ม
ตอนนั้นชื่อไม่แน่ใจค่ะว่าซ้อมหรือตัวนักกีฬา
ถึงขอนแก่นได้แต้ม
ในสนามสองนี่เรียกว่าแต้มต่อแต้มนะครับยังไม่ทราบ น่าจะใคร ทีมเขาที่หนึ่งที่สองมีโอกาสเข้าเป็นหนึ่งเป็นสองในทีมเอาคู่ต่อไปครับในรุ่น น่าจะเป็นรุ่นอาวุโสครับ
ถึงขอนแก่นได้แต้ม
มาครับคู่ต่อไป เตรียมตัวเลยนะครับใน สนามหนึ่ง รุ่นหกสิบนะครับประตูม้วนร้อยเอ็ดนะครับเจอกับ อัศวินเอใช่ไหมครับ
ถึงขอนแก่นได้แต้ม
แล้วก็ใน สนามสองนะครับ
สิบเท่า
ก็เป็นบึงแก่นนคร เจอกับวัยรุ่นกระติบข้าวเบ้ยสื่อทีม
แต้มเดียวเกม
วัยรุ่นกระติบข้าวอันนี้เป็นประเภทคู่อยู่นะครับสนามสองนี่ยังเป็น double อยู่เป็นรุ่นประชาชนรุ่น open ส่วนในสนามหนึ่ง เป็นรุ่นคนแก่ครับหกสิบ
ออกปอสงครามได้แต้ม
เตรียมตัวเลยนะครับ
การท่าบึงได้แต้ม
เอายาดมยาดมพกมาด้วย ประตูม้วนร้อยเอ็ดส่งใบรายชื่อเลยนะครับมาถึงแล้วมาใบส่งรายชื่อด้วยนะครับประตูม้วนร้อยเอ็ด และทีมไหนยังไม่จ่ายค่าสมัครก็เชิญนะครับมาจ่ายพร้อมเลยนะครับ
ถึงขอนแก่นได้แต้มสิบห้าเจ็ดเกม เซตที่สอง
แม่คู่นี้มันครับนี่ครับ
ชนะสิบห้าเจ็ด
ยังบอกไม่ได้นะครับนี่แต้มว่าใครจะชนะตอนนี้น่าจะอยู่ที่สิบกับสิบเอ็ดครับ โกธากับปอแสงทันครับอ้าวส่วนสนามหนึ่งจบแล้วครับ
สิบสิบเอ็ด
จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็น่าจะเป็นทีมถึงขอนแก่นนะครับ เอาชนะไปสองต่อศูนย์เซต ทีม